ครับ จะไปไหนลูก ฮะ นี่มันตีสามหนูจะไปไหน ลูกจะไปไหนครับ ลูกจะไปไหน บอกแม่สิลูกจะไปไหน ลูกจะไปไหน ฮะ ลูกจะไปไหนลูก ฮะ บอกแม่สิ ร้องไวๆเนี่ยตีสามเนี่ยลูก ฮะ พี่คิมไปเรียนไม่มีใครอยู่ พี่คิมไปเรียนลูก ตีสามแม่ง่วงมากเลยลูก ปอน ให้แม่นอนหน่อยลูก นะครับ ให้แม่นอนหน่อยลูกนะตีสาม วันนี้ปังปอนงอแง ครับ ลูกจะไปไหน ครับผมลูกจะไปไหนครับลูก หืม เห็นไหมเสียงหมาเห่าเห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นไหมไปไม่ได้ลูก ดึกขนาดนี้หนูไปไม่ได้ลูกอันตราย อันตรายลูก อยู่กับแม่ นะลูกนะ โชกุนเขาอยู่นี่ อยู่กับแม่นะลูกนะ ครับ ครับ ลูกจะไปไหน ลูกจะไปไหน จะไปทำอะไรลูก มันดึกอยู่เนี่ยตีสามลูกจะไปทำอะไร หนูก็ทำหนูก็ทำ หนูก็ทำ หืม จะไปทำอะไรบอกแม่สิลูก จะไปหาใครเอาตกใจ จะไปหาใครลูก หืม จะไปหาใคร ฮะ ครับผมลูกจะไปหาใครบอกแม่สิ พี่คิมไปเรียนลูกพี่คิมไม่อยู่ พี่คิมไปเรียนเดี๋ยวพี่คิมมา ครับพี่คิมไปเรียนลูกอยู่กับแม่นะครับลูก ครับผม ครับผม เอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิเอา อืม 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 เอาเข้าไป แม่นอนเถอะลูกเอ้ย อืม ครับ ครับ ยังไงแม่ก็ไม่ปล่อยให้ไปลูกไปไม่ได้ลูกนี่มันตีสามลูกแม่ง่วง ครับ อืมอืมอืม อืม อืม จะไปหาพี่คิม อ่ะ อืม อืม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 ตีลังกาเอา อืม อืม จะไปหาพี่คิม พี่คิมไม่ได้อยู่ข้างนอกลูก โอ้ย อืม อืมอืมอ่ะอ่ะ สารพัดจะทำอ่ะ โอ้มาหาแม่มาลูกมาหาแม่ครับหาแม่ครับลูก หาแม่โอ้แม่รักลูกครับลูก แม่รักลูกครับอืม อยู่กับแม่นะลูกนะ นอนกับแม่ เอ อืมนอนกับแม่ดูดผ้านะลูกนะ นอนกับแม่ดูดผ้านะครับลูก อืม อืม อะไรลูกปังปอน โอ๊ย ไม่ดัง ไม่ดังงงกับหนู ครับ เอาเข้าไป ทำอะไรก็ทำอืม อืมทำอะไรก็ทำ ครับ อืม อืมอ่าอืม อืมครับ อ่าอ่าอ่าอืมอืม ครับผม ครับ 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 อืม อืม ครับผม โชกุนงง วันนี้ เฮียเป็นอะไรใช่ไหมลูก วันนี้ปังปอนเป็นอะไรใช่ไหมลูก งงเหรอลูกทุกทีจะเป็นหนูใช่ไหมลูก นี่ปังปอนอยากออกนอกบ้าน อืม ครับครับลูกอยู่กับแม่ครับ อยู่กับแม่นะครับลูกเอออยู่กับแม่นะครับลูกนอนเอเอกับแม่นะ อืม อืมเอเอกับแม่นะลูก จะไปให้ได้ป่ะงั้น ตีสามอ่ะ ไปไหน อยากไปไหน หืม โอ้ยไม่ไปหรอกลูกไม่เอา ดึกแล้วลูก ไม่ออกไม่ออกลูกไม่ออกนะ นะ แค่นี้พอนะลูกนะ แค่นี้พอลูกดึกมากลูกดึกมากลูกไม่เอานะลูกนะไม่ออกนะลูกนะ อืม เนี่ยเป็นเพราะเมื่อวานตอนเย็นแม่ออกมาเดินแน่เลย นี่เขาถึงอยากจะออก ไปเข้าบ้าน ให้อุ้มไป